มาค่ะทุกคน เอาใจคนที่ต้องการสมัคร outlook.com เนาะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดแอป outlook.com ก็มาโหลดได้เลยค่ะ ในคลิปนี้แม่ประวานจะพามาทำในโทรศัพท์ Android นะจ๊ะ ไปกันเลยจ้ะให้เรามาที่ Play Store นะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เครื่องหมาย Play Store เนาะทีนี้เราก็จะมากดรูปแว่นขยายข้างล่างตรงนี้เห็นไหม1 2 3เนี่ยมากดช่องที่ 3 ตัวนี้เลยที่เป็นรูปแว่นขยายกดเข้าไป จากนั้นนะคะให้เราไปที่แว่นขยายข้างบนเนาะตรงที่ว่าค้นหาแอปและเกมจิ้มเข้าไปตรงนี้ แล้วพิมพ์คำว่า Outlook เปลี่ยนแป้นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใส่ตัว O U T Outlook นี่ขึ้นมาละ Outlook ให้ดูตรงนี้นะคะ แถวแรกไม่ใช่นะอีเมลนะไม่ใช่ Microsoft Outlook ตรงนี้ใช่ แถวที่2เห็นไหมคะ ที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเหมือนรูปกล้องถ่ายรูปตรงนี้ ให้เรากดติดตั้งเลย รอให้ติดตั้งเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้มาละ ก็จะมาเห็นหน้านี้นะคะ เราก็จะมาเปิดด้านล่างเลยค่ะ เปิดตรงแถบสีน้ำเงินนะคะ เปิดมาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Outlook แล้วจ้า ทีนี้เราจะสร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่นะคะ มากดแถวข้างล่างเลยจ้า สร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่ กดที่สร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่ค่ะ นี่ กดมาแล้ว เราก็จะมาใส่อีเมลเลย ใส่ไปเลยค่ะ รหัสผ่านเทคนิคแม่ปานก็จะใช้นี่เลย ใช้ภาษาอังกฤษ3ตัวหน้านะคะ ตามด้วยเลข แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ขอเป็นดอกจันละกันนะคะ กดถัดไป ชื่อ จากนั้นเลือกค่ะ ถ้าอยู่สปป.ลาวก็เลือกลาวได้เลยนะ อันนี้เลือกลาว วันเดือนปีเกิดใส่ไปได้เลยจ้า เรามาช่วยกันปราบหุ่นยนต์สักหน่อยค่ะ กดถัดไปได้เลยค่ะ ตรงนี้มันจะมีนิ้วมือชี้นะคะ เราจะต้องหันหน้าเก้าอี้ไปตามนิ้วมือที่ชี้ เห็นลูกศรนะ ลูกศรที่ด้านซ้ายกับลูกศรให้ไปด้านขวาโอเค หน้าเก้าอี้ไปตามนิ้วชี้หรือยัง ถ้าเรามั่นใจนะคะ ชี้ไปแล้ว เราก็กดส่งได้เลยค่ะ การพิสูจน์ยืนยันสำเร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะสมัครเมลเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือเป็นขั้นตอนการสมัคร Outlook นะคะแล้วกดตกลงค่ะ คลิปนี้จะครบจบในคลิปเดียวเลยนะคะ ในเรื่องของการ ดาวน์โหลดแอป outlook.com การสมัครเมล รวมไปถึงการ ลงทะเบียนนะคะ การสมัคร เข้าเป็นสมาชิก Selection เนาะ ทีนี้ เรามากดถัดไปจ้า ยอมรับก่อนนะคะ กดยอมรับจ้ะ ดำเนินการต่อไปยัง Outlook นะคะ ด้านล่างOutlook ดำเนินการต่อ เปิดการแจ้งเตือนไหมไม่ขอบคุณหรือว่าเปิด ถ้าเราจะเปิดก็เปิด แต่ถ้าเราไม่เปิดการแจ้งเตือนนะคะ เราก็ไม่เปิดก็ได้อย่างเงี้ย มันก็จะมาหน้าตานี้แล้ว ทีนี้ทุกคนเราก็จะมาที่ดูซิกล่องข้อความมีอะไรบ้าง นี่คือเป็นเมลที่สมัครเมื่อสักครู่ใช่ไหม select99@outlook.com มา ทีนี้เราจะทำการมาลงทะเบียนแล้วนะคะ จำนะ select 999 99@outlook.com เนาะไปทีนี้เราจะออกมาจากหน้านี้นะคะ จะไปลงทะเบียนแล้ว นี่ จะมาลงทะเบียนลิงก์นี้นะคะ สมมติว่าถ้าเราอยากจะสมัครสมาชิกแล้ว นี่ เราได้ลิงก์จากผู้แนะนำมาแล้ว เราก็จะกรอกเลยค่ะ select 99 @outlook เราต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะ เนี่ย select 99@outlook.com กำหนดรหัสผ่านนะคะ ทีมงานแม่ปานจะกำหนดรหัสผ่านแบบง่ายๆ แล้วเราก็จะมาเลือกประเทศลาวนะคะ กดที่ฉันยอมรับ แล้วก็สมัครสมาชิกเลยจ้า รหัสผู้แนะนำคนนี้หรือเปล่าใช่ ถ้าใช่กดยืนยันเลยค่ะ เห็นไหมยืนยันการสมัครสมาชิก OTP ได้ ถูกส่งไปที่อีเมล select99@outlook.com ให้เราไปนำรหัส OTP ในเมลนี้มา เราก็จะมาที่ขีด3ขีดค่ะ ออกมาหน้า Outlook นี่คือแอป Outlook ใช่ไหมselect 99 ของ Outlook เราจะมาเอารหัส OTP ที่ถังขยะ นับจากแถวข้างล่างขึ้นไปแถวที่2นะคะ ถังขยะเนาะให้เราจิ้มไปที่ถังขยะ เห็นไหมรหัส OTP ก็จะมาแล้วนะคะ ให้เราจิ้มไปตรงนี้เลย ถ้าอีเมลเราถูกต้องนะคะ OTP เราก็จะหาง่ายนิดเดียว 253184 นี่คือรหัส OTP เห็นไหม OTP ที่ส่งมาจากบริษัทสยามซีเล็คชั่น จดไว้นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้นะ 253184 253184 โอเค สมัครสมาชิกเลยจ้ะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ เราก็จะได้ member มาแล้ว และนี่ก็สลับเราจะเอาไว้นะคะ ให้สมาชิกก็ได้ หรือจะเอาไว้เช็คเรทเงินนะ มาขั้นตอนต่อไปในการเช็คเรทเงินทีนี้ ให้เรามาจิ้มตรงที่ 350 นี่ค่ะ จิ้มเข้าไป ทีนี้ การจัดส่งสินค้าเรามีให้เลือกจะรับเองที่บริษัท หรือจะให้ส่งไปที่ประเทศลาว อาจจะทำให้ดู2แบบนะ ถ้าเรารับเองที่บริษัทอาจจิ้มตรงนี้ ใส่ชื่อเลยค่ะ SE นามสกุล จะเอา LE ก็ได้อันนี้ เพราะว่าอันนี้จะสมมุติให้เฉยๆ แต่ถ้าเราลงทะเบียนจริงนะ ที่เราจะอัปเกรด เราต้องพิมพ์ชื่อกับนามสกุลจริง เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเป็นเบอร์2สปป.ลาวนะคะ ใส่เบอร์ได้เลย ทีนี้รับเองที่บริษัท มันขึ้นมาอยู่แล้วว่าสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครเนาะ ทีนี้วิธีการชำระเงิน นะคะ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ มาที่ชำระเงิน ให้เราเลือกโอนจากประเทศลาวจ้ะ มาจิ้มเลือกโอนจากประเทศลาว ค่าสมัครสมาชิกนะ350 เห็นไหม จะมีค่าธรรมเนียม 20 บาท รวมเป็นทั้งหมด 350 กับ 20 บาท เป็น 370 บาท เรากดตกลงเลยค่ะ กดตกลง เห็นไหมอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท เท่ากับ 695 กีบ นี่ เราก็สแกน QR code แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของคุณวิไลลักษณ์ไสยราชได้เลยนะคะ จำนวนการแลกเปลี่ยนอัตราการแลกเปลี่ยนเงินบาทกับเป็นกีบแต่ละวันเนี่ย เราจะต้องอัปเดตแบบนี้ทุกวันเลยนะ เนาะ ทีนี้ถ้าเรา จะส่งไปประเทศลาวล่ะ สินค้าที่เราจะส่งไปประเทศลาว เราจะต้องมากดตรงนี้ค่ะถอยออกมานะคะทีนี้ ให้เรากลับมาหน้าแรกนะคะ จิ้มไปที่ 350 นี่ ทีนี้เราจะให้ส่งไปที่ประเทศลาว แล้วก็จัดส่งที่บริษัทอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปจ้ำตรงไหนนะคะ มาพิมพ์ชื่อเลยค่ะซีนามสกุล เล็กเบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์ไปเลยนะคะ ทีนี้ ตรงที่ประเทศ ตรงนี้มันขึ้นว่าประเทศไทยให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ เราต้องเลือก ประเทศลาวมีค่าขนส่งในประเทศลาว 99 บาทเรากดตกลงตรงนี้ แล้วเราก็กรอกชื่อที่อยู่ได้เลยจ้า ชื่อบ้านเมืองแขวงนะคะ บ้านเมืองแขวงเราต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเท่านั้น สมมุติว่าบ้านศาลาข้าวไทยเนาะ แขวง แขวง เราจะเลือกขนส่ง ขนส่ง อนุสิทธิ์บ่ อนุสิทธิ์ สาขาที่ใกล้บ้านเราสาขา บ้าน เลือกเป็นสาขาบ้านใหม่เนาะ เวลาสินค้าไปถึงเราก็จะได้ไปรับที่สาขาบ้านใหม่นะจ๊ะ จากนั้นเราก็จะมาเลือกโอนจากประเทศลาวค่ะ เห็นไหม โอนจากประเทศลาว ค่าสมัครสมาชิก 350 มีค่าธรรมเนียม 20 แล้วก็ค่าส่ง 99 รวมทั้งหมดก็เป็น 469 นั่นเองค่ะ กดตกลงเลยค่ะ มาแล้ว อัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะคะ 1 บาทวันนี้นะ เท่ากับ 695 กีบ เราก็จะโอนเงินเข้าบัญชีนี้เลยของคุณวิไลลักษณ์ ชัยราชนั่นเองจ้า จำนวนเนี่ย 320,059,055 กีบนั่นเอง เมื่อเราโอนเงินเรียบร้อย เราจะต้องมาเลือกไฟล์ตรงนี้ค่ะ จ้ำไปเลือกไฟล์ตรงนี้นะคะ ไปเลือกไฟล์ในการโอนเงินนะคะ เมื่อโอนเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่เลขท้ายสี่ตัวตรงเนี้ย แถวนี้นะคะ เราจะต้องมาใส่เลขท้ายใบเสร็จหรือว่าสลิปการโอนก่อนนะคะ สี่ตัวเนี่ย แล้วก็กดยืนยัน กดยืนยันตรงนี้ แล้วเราก็รอให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ประเทศไทยนะคะ ตรวจสอบใบเสร็จการโอนเงินมาก่อน เมื่อตรวจสอบผ่านเรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งก็จะขึ้นเป็นตำแหน่งฟิตเตอร์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะทุกคน ง่ายไหมในการที่สมัครเมลเนาะ รวมถึงการเช็คเรทเงิน แล้วก็การอัปเกรดฟิตเตอร์ ครบจบในคลิปเดียวเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากว่าท่านใดนะคะ มีคำถามสงสัยอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำธุรกิจ Selection ก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้เลย แม่ปลาวาฬก็จะมาทำคลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ